อันนี้ ท่อน้ำเวลาน้ำมันมาท่วมแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันไหลออกแล้วก็เอาผ้ามาคลุมไว้เดี๋ยวปลามันจะออกเนี่ย ตอนนี้มันหน้าแล้งปลาไม่ออกดอกเอาไว้งี้แหละ น้ำไม่ท่วมดอกเวลาฝนตกมาน้ำมันจะ สวัสดียามเช้าครับ จากช่องพรไพศาล ชาเนล เด้อ เนี่ยพามาดูบรรยากาศตอนเช้าดูความแห้งแล้งเนาะ โอ้ยไม่ตกเลยฝนแถวบ้านไม่ตกเลยครับเนี่ย มืดครึมๆมาทำฟ้าครึมมาก็ไม่ตก โอ้ยต้นไม้จะตายไปแล้วดูความแห้งแล้งแกเอ้ยดูเนี่ย ดินแดงโล่เลยแกเอ้ยเนี่ย โอ้ดู จะได้กินอะไรไหมแกว่าดูสะ ไอ้อย่างแรงเดิมที่บ้านเนี่ยไม่มีฝนเลย มันมามืดตึ๊บมาตะลมแกเอ้ย มันมาตะลมแล้วก็ไม่มีฝนดอก เนี่ยโอ้ดู ผักบงผักบุ้งก็ ใบกูดเบิดแกเอ้ยเนี่ย เนี่ย ฝนมันไม่ถูกฝนไงใบมันก็กูดแกเอ้ยน้ำมันมีอยู่ น้ำมีแต่ ยังว่ามันก็อยากได้น้ำฝนเนาะ ทำคลองน้อยนี่โอ้ยดูขึ้นไปถึงนู้นคลองนู่นสุดนู่น ประมาณเกือบห้าร้อยเมตรนะแกเอ้ยเนี่ย เฉพาะมีผักบุ้งนี่ นี่ยาวไปถึงนู้นนะนี่ก็ยาวไปถึงนู้นเลยนี่ คลองน้อย เวลาฝนตกมาโอ้น้ำเต็มผักบุ้งขึ้นโอ้มันหวงน้ำแกเอ้ยตอนเนี้ยอย่างงามเนี่ยตอนนี้โอ้แห้งแล้งใบกูดหมดแกเอ้ยเนี่ย เป็นคลองน้อยเป็นเลาะถนนไปนู่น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  โอ้ผักบุ้งเงาะ ใบกูดหมดมันก็พอได้กินอยู่แต่ใบมันไม่สวยเหมือนหน้าฝนนะแกเอ้ยเนี่ย อืมไปดูบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะเนี่ยหน้าบ้าน อืม นี่ที่พาน้องๆหมาไปเที่ยวเดินเล่นกันเนี่ย วันนี้ยังไม่ได้ปล่อยหรอกปล่อยตัวหนึ่งตัวหนึ่งวิ่งไปไหนไม่รู้ไปหา ลบตรงไหนไม่รู้เนี่ยหาหนูอีกแล้ววะแกเอ้ย ทองดำ ดูละใบกูดเบิดเลยผักบุ้งแกเอ้ยเนี่ย มันไม่ถูกฝน น้ำก็จะเริ่ม แห้ง แห้งแล้วเด้ เนี่ย โอ้รอยหมามันวิ่งเล่นกันเด้เนี่ยสนุกสนานแท้ๆเนาะสงสัยจะหาคุมหนูแหละ ในป่าเนี่ย ไปหาคุมหนูกันแหละสงสัยหนูออกมาเนี่ย ป่าแหลกเหลวไปเลยแกเอ้ยเนี่ย ถ้าตกฝนตกมาก็ได้กินผักบุ้งวองน้ำเนี่ยแกเอ้ยเนี่ย มันแห้งมากเลย เหลืออยู่ประมาณเคียงเอวแหละได้อยู่ ลึกประมาณเคียงเอวอ่ะโอ้แต่ก่อนเคียงคอเนี่ย เขาลอกใหม่ๆเนาะโอ้ ยังลึกเลยเอ้ยได้ใช้ตลอดปีแต่มันก็มีน้ำซึมออกมาเรื่อยๆแหละมันไม่แห้งหมดหรอกถึงหน้าแล้งก็ไม่แห้งเดี๋ยวจะพาไปดู น้ำมันซึมมาเรื่อยเลย เป็นคลองน้อย เขาลอกไว้ อืมดูบรรยากาศตอนเช้าก็เอ้ยนี่ หน้าบ้าน อืม อันนี้ ที่ก็ไถทิ้งไว้แต่ไม่ได้ทำอะไรแต่ก็เอ้ยคนเขามีตังเนาะ เขาไถทิ้งเอาไว้เขายังไม่ปลูกอะไรเลยก็เอ้ย มันจะพาไปดูแถวหน้าบ้านอีกเนาะ บรรยากาศหน้าบ้านนี่รั้วหน้าบ้าน เนี่ยปุ๋ยหมักเลี้ยงระดึบเลยก็เอ้ยเนี่ย ปุ๋ยหมักอย่างหลาย อันนี้ก็ บ่อเลี้ยงปลาเนี่ยเนี่ยบ่อเลี้ยงปลาน้อยเนี่ย เนี่ย บ่อน้ำไม่แห้งก็ทีดอกเอ้ยนี่ ปลาก็หนาวไม่ขึ้นมาดอกแต่นี่ก็เริ่มหายหนาวแล้วพอยังชั่วหน่อยมันก็มุดอยู่ป่าเขาปรุงนี่แหละเอ้ย นี่ หน้าบ้าน ปุ๋ยหมักผมก็ไว้ไปสิบกว่าถังแล้วเนี่ยทำไว้ไว้รดต้นไม้เอ้ยเนี่ย ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ เอาพวกเศษอาหารน่ะเศษอาหารใส่ไว้มักมักมักไว้ กากน้ำตาลเทเทเท มักไว้สักสี่ห้าเดือนก็เอามาใช้ ไอ้อย่างดีเด็กเอ้ยเนี่ย ใบบงใบไม้ผมก็มากองไว้เนี่ยเต็มเนี่ย เอาไว้เป็นปุ๋ยเอ้ยเนี่ย ต้นแค ต้นแคหน้าบ้านนะเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย อืมนี่ดอกดาวเรืองแกเอ้ยเนี่ย นี่จะพาไปดูอะไรแกเอ้ยพาไปดูความสวยงามนะแกเอ้ยเนี่ย เนี่ยกำลังออกดอกดอกดาวเรืองกำลังออกดอกเนี่ยแกเอ้ยเนี่ย เหลืองสวยแกเอ้ยเนี่ย เนี่ยมีแรงด้วยแกตื่นเช้ามา มาดูสวนหน้าบ้าน อืม อันนี้ต้นยอนี่ ไว้กินลูกมันเนี่ยลูกมันโอ้ตำอย่างอร่อยเลยเอ้ยลูกยอเนี่ย ลูกยอกำลังขึ้น ลูกลูกน้อยๆเต็มเลยก็มีหลายเนี่ยกำลังออกเนี่ยต้นลูกแก่ก็มีเนี่ย ต้นก็ไม่ค่อยใหญ่หรอกเนี่ย ต้นน้อยๆ ไว้ห่อหมกกินแกเอ้ยเนี่ย หน้าแล้งมันก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ดอก มันเหมือนถูกน้ำฝนเนาะเนี่ย แต่ก็รดน้ำไว้เรื่อยแหละ อืม บรรยากาศหน้าบ้านแกเอ้ย ถนนหน้าบ้าน บรรยากาศรอบๆหน้าบ้านแกเอ้ยเนี่ย มาดูความ สวยงามและความแห้งแล้งรวมกันเนาะแกเอ้ยเนี่ย มาดูบ่อปลาน้อยนี่ บ่อก็ไม่น้อยดอกเนี่ยเอาปลามาปล่อยทิ้งไว้มันก็อยู่ในป่าพักโป่งนี่แหละแกเอ้ยนี่สนุกสนานก็อยู่นี่แหละ หน้าแล้งอ่ะถึงได้เอาน้ำออกพักโป่งออก จับปลาแกเอ้ยปลาปล่อยธรรมชาติ ปลาหมอมั่งปลาช่อนน้อยมั่ง ปลาหลายๆอย่างรวมๆกันแกเอ้ยปลาไหลก็มี หน้าแล้งอ่ะถึงได้เอามา กินกัน เอาผักโป่งลอกผักโป่งออกแล้วก็ เอาน้ำออก ดูดน้ำออกก็หาปลากันเด็กเอ้ยปลาก็อยู่นี่แหละก็แก๊กก็แก๊กอยู่ในท่อนี่ก็มีนี่ เนี่ย โอ้อย่างดีเด็กเอ้ยเนี่ยผสมผสานกันเนาะ อันนี้ ท่อน้ำเวลาน้ำมันมาท่วมแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันไหลออกแล้วก็เอาผ้ามาคลุมไว้เดี๋ยวปลามันจะออกเนี่ย ตอนนี้มันหน้าแล้งปลาไม่ออกดอกเอาไว้งี้แหละ น้ำไม่ท่วมดอกเวลาฝนตกมาน้ำมันจะไหลออกแล้วก็เอาผ้ามาคลุมไว้ กันปลามันไหลออกเนี่ย ต้นบอนแกเอ้ยจะแกงบอนก็ไม่ได้แกงสักที เต็มเลยเนี่ยป่าบอนเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยแกเอ้ยเนี่ยเลาะกำขังกำแพงข้างบ้านเนี่ย ปลูกเอาไว้เนี่ยโอ้เนี่ย ยาวไปถึงนู่นแกเอ้ยเนี่ย จะแกงก็ไม่ได้แกงสักที อืม พาไปดูรอบๆบ้านแกเอ้ยเนี่ย เนี่ยป่าเตยน้อยเนี่ย แต่ป่าเตยใหญ่อยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้พาไปเลยเนี่ย อันนี้ใบเตยเอาไปปลูกหน้าบ้านเอาไปพอได้ใช้ก่อน ตื่นเช้ามาก็มาสูดอากาศมีแรงกันเอ้ยนี่ นี่ก็ต้นมะขามมะขามฟักใหญ่จะหมดแล้ว ขึ้นไปแกะขายจะหมดแล้วนี่ไกลๆมือก็เอาไม่ได้แกเอ้ยนี่ เนี่ยขึ้นไปเนี่ย เอามาแกะจะหมดแล้ว เหลือหน่อยเดียวมันอยู่ไกลมือเอาไม่ได้พอตกเอ้ย ตกมาก็ เอามาพึกเอามาพาดกินแล้วเลยเนี่ยไม่กล้าขึ้นสูงหลายหรอกนี่ มะขามมะขามฟักใหญ่มะขามยักษ์ ต้นนี้ก็ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วมั้งแต่ต้นมันก็ไม่สูงมากพอสมควรนั่นแหละผมตัดไว้เรื่อย ครับนี่มามักจุลินทรีย์ที่ผมมักเอาไว้นี่ครับเดี๋ยวก็ใช้ได้เลยดิเนี่ย อันนี้ได้สามสี่เดือนแล้วเนี่ย เอากากน้ำตาลใส่ พวกเศษอาหารที่เรากินน่ะมาทิ้งใส่ถังไว้ใส่ถังแล้วก็เอากากน้ำตาลใส่เอ้ยเนี่ย แล้วก็เอา อี เอ็ม ใส่มันก็จะเปื่อยยุ่ยไปเลยเอ้ยเนี่ยแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้หมูอย่างดีเลยเอ้ยเนี่ย เนี่ยผมมักเอาไว้เนี่ยกลิ่นหอมอลุ่มเลยเอ้ยเนี่ย เนี่ยเต็มยาวไปถึงเนี่ย มันอยากจะเปิดให้ดูดอกเอ้ย อาย <laughs> เนี่ย ทำมาไว้หลายเนี่ยใส่กล่องโฟมไปก็มีเนี่ย เนี่ยเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้กากน้ำตาลใส่ มักทิ้งไว้ น้ำแห้งเมืดเลย มันได้มาดูเลยเลย อืมอันนี้ กากน้ำตาลใส่ได้ไม่กี่วันเนี่ยยังไม่เป็นเนี่ยเนี่ยอย่างดีเลยแกเอ้ยเนี่ย ทำไว้เป็นปุ๋ยหมัก ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลย ทำไว้เป็นตึ๊บมันเอากากน้ำตาลใส่ไปสักสี่ห้าเดือนก็ ใช้ได้แล้ว ก็เอา อี เอ็ม ใส่หน่อยนึงให้มันย่อยสลายง่ายๆ ใบมงใบไม้เนี่ยผมไม่เอาทิ้งดอกแกเอ้ยนี่ ในบ้านผมเนี่ย ครับเดี๋ยวจะพามาดูข้างในบ้านนิดเนี่ยในบ้านเนี่ย เนี่ยรอบกำแพงเนี่ยปกใบไม้เนี่ยเต็มแต่ผมไม่เอาออกดอกเนี่ย อันนี้ก็ทำสปริงเกอร์เอาไว้เนี่ยยังไม่ลด ยังไม่ปล่อยน้ำเลยเนี่ย ต้นมะม่วงน้อย ยากระลกเธอก็เอ้ยไม่ตัดได้ถางเลยเนี่ย มันจะถ่ายคลิปวิดีโออยู่แกเอ้ยเนี่ย แล้วเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆอันนี้ต้นเพิ่งมาปลูกไว้ ได้ห้าหกเดือนแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่พอปีเลย มะม่วงม่วง กระเพาะเองอันนี้ บรรยากาศ มาดูขนุนหน้าแล้งแกเอ้ยเนี่ย ลูกก็ไม่ค่อยสวยดอกแกเอ้ยตะปุติปิ มีประมาณห้าหกลูกเลย ลูกไม่ค่อยสวยหน้าแดงแกเอ้ยเนี่ยแต่พอพอได้กินอยู่ดอกถ้าหน้าฝนนะแม่ลูกละสามสิบโลเลยแกเอ้ยเนี่ย ถ้าหน้าฝนนะลูกมันจะใหญ่ ปีนึงมันออกสองทีเลย เนี่ยอันนี้เหลือไปสี่ห้าลูกเนี่ย ลูกใหญ่ๆเอาไปกินหมดแล้วแกเอ้ย ตื่นเช้ามาเข้ามาเดินดูตามสวนนี่แหละแกเอ้ยนี่พอมีแรงแกเอ้ย อันนี้ต้นวาสนาเด้อนี่ต้นวาสนาอยู่หน้าบ้านเนี่ย ปลูกเอาไว้ยี่สิบกว่าปีแล้วเด้เนี่ยยี่สิบสองปีแล้วต้นนี่ โอ้มันว่ามันออกดอกอย่างหอมเลยแกเอ้ยเนี่ย ต้นวาสนาให้ดูต้นมันทั่วเนี่ย ต้นอย่างอย่างใหญ่เลยแกเอ้ยเนี่ย สูงสามเมตรกว่าเนี่ยสูงอย่างคักเลยเนี่ย สูงสุดต้น ต้นวาสนามีสองต้นต้นอีกต้นหนึ่งต้นน้อยอันนี้ต้นหน้าบ้านต้นใหญ่เนี่ย ต้นวาสนาแกเอ้ยเนี่ย ต้นอย่างใหญ่เลยเนี่ยดูเนี่ย เนี่ย ดูทั่วเนี่ย เนี่ยอย่างสูงเลยแกเอ้ยเนี่ยเวลามันออกดอกก็อย่างงามหอมแกเอ้ยเนี่ย
คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล ชาแนล ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม กดซับตะไคร้ใบมะกรูดให้ผมขอบคุณมากๆเด้อจากช่องพรไพศาล ชาแนล คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับ